เดนจิโร่ เวลานี้ไม่มีเด็กๆละตึงๆทั้งนั้น เวลาที่ผมอัดก็ตี 2แล้วนะ อ่ะ นั่นมันยังคือได้สะกดจิตล่ะเฮ้ย ห่วย
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำสั่งการของคุณ
โอเค จะได้คลิปสะกดจิตอีกปะเนี่ย ว่าจะทำคลิปสอนเล่นนักล่าค่าหัว ในพวกสมาชิก ในเหล่าสมาชิกทั้งหลายแต่ก็ดันมาได้ สะกดจิต วิญญาณสปาย โอ้คนตึงซะเลยโดนปาด พญาตับแข็ง
สีม่วงมันปาดแล้วมันก็เดินตามเนียน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโหวตผมเป็นกับดัก ลองเอาม่วงไปก่อนชมพู ชมพูน่าจะเห็นจริงอ่ะไม่งั้นมันไม่กดหรอก เอาม่วงไป เออชมพูมันน่าเห็นเมื่อกี้มันอยู่กันเยอะไงผมไม่เห็นอะ
สีน้ำเงิน น่าสะกด
แต่ผมเป็นกับดักนะผมไม่กล้ากดเพราะว่าเดี๋ยวบอกว่าปาดกับดัก
เป็นช้อยที่น่าสนใจมากสีน้ำเงินคนนี้
ใช่แล้วทำไมมาเป็นม่วงอ่ะเฮ้ย ม่วงเป็นกินน่ะ ม่วงอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเข้าไปเปิดไฟให้เร็วที่สุดแต่ฉันเป็นกินน่ะ
จริงเปล่ากินจริงเปล่า
ใช่เปล่าใครเป็นกิน ไม่รู้ว่าอยู่ริมนู้นเลย รู้ว่าถ้าอยู่ตรงกลางเกาะกลุ่มเมื่อกี้หน้าโดนปาดแน่
เดี๋ยวน้ำเงินจะไปสแกนตัวที่ห้องพยาบาล
เลยแหวกออก อยู่ด้านบน
เดี๋ยวเราจะสะกดน้ำเงินนะเพราะว่ากับดักเนี่ย
ม่วงเป็นกินเหรอมีใครเป็นกินอีกไหม
มันสะกด แล้ว มันเล่นได้ดีไง
มีใครเป็นกินไหม
เพราะว่าคนอื่นไม่ได้สงสัยละว่าใครเป็นกับดัก ดีนะปิดไมค์อยู่นะ ไม่งั้นนี่เขาได้ยินเราพูดหมดเลย
ไอ้มิ้นมันบอกเป็นกินเห็นมั้ง
มันเป็นผมว่าผม
ม่วงอะไรน่าจะปาด
ชู
ใช่ม่วงไม่ใช่ก็เอามิ้นท์
ม่วงน่าจะปาดเลย
มิ้นบอกว่าเรากินเอง
ขอให้มิ้นท์บอกเป็นกิน
อร่อย
ไอ้มิ้นเป็นตะกะมันกินอ่ะ
ไปดูผมสแกนตัวหน่อยนะ
ชอบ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 
จะได้ไม่ต้องสงสัยผมไงผมเป็นกับดักอ่ะ
มีไคจูด้วยนี่
ไปดูผมคนหนึ่งนะ
เกมนี้เราปลอมเป็นอะไรดิ อยากให้ผมปลอมเป็นอะไรดิ ซามูไรไหม ปลอมได้หลายบทบาทเลยนะ ซามูไรก็ได้ปลาปลาก็ได้ โอเคม่วงคือตัวแฝง แฝงเหลือหนึ่งแล้วก็ไคจูน่าจะยังไม่โดนทีหรือเปล่า ต้นเกมโดนปาดไปสอง ไปไปไปเราไปดูน้ำเงินสแกนตัวดีกว่านะ โอเคน้ำเงินสแกนตัวละ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเพื่อนแจ๋วมากแจ๋วมากน้ำเงินสแกนตัวดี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  ไว้ใจได้ไว้ใจได้ มีปุ่มก็ตบปุ่มนะ แต่ผมไม่มีไง ไม่ได้เอาปุ่มมา ไปกลับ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  กลับไปกลับไปกลับไป มีใครจ้องจะเล่นผมไหมเนี่ย ไม่มี ห้องแลบ1ห้องออกซิเจน1ห้องแลบ2น่าจะน้ำเงินที่อยู่กับเรา แล้วก็ไม่มีใครแก้ไฟ น้ำเงินน่าจะไปรอที่ปุ่มละ สวยงามครับ
อืม บอกให้มาดูสแกนตัวไม่มีใครมานะมีไอ้วัวมาตัวเดียวนะ แล้วไม่ต้องมาสงสัยผมนะบอกแค่นั้นแหละ
เขารู้งาน ผมดูคนไม่ผิด
ไอ้เดี๋ยวเราดูแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ก็ไม่มีนะไอ้เขียวอยู่ห้องแฮกเกอร์แล้วก็วิ่งออกจากห้องแฮกเกอร์ไปห้องไฟ แต่ไฟก็ไม่เปิดสักทีนะ เขียวอ่ะไม่รู้บ่นอะไรใครเขียวอ่ะ ไอ้มิ้นท์น่ะเป็นชิ้นน่าจะไปเปิดไฟเร็วๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ เอาไงดี ยืนยันให้สีน้ำเงินนะ ไม่เห็นมีใครไปดูเลยมีแต่ผมเนี่ยไปดูยืนยันยืนยันเชื่อใจละสีน้ำเงินมีสแกน น่าจะกับดักจริงแหละ ซามูไร ผมเป็นซามูไรนะผมเปิดบทเลย ปาดตัวเดียวเกมจบครับ ดูซิว่าแฝงอะไรกี่ตัว สวย ปาดไงก็ได้ตัวเดียว อ๋อระเบิดท่อแล้ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว20 วิ เฮ้ย ทำไมมาวิ่งตามกูล่ะ <laughs> เห็นแล้วว่าเดินแปลกๆอ่ะ โอ้โห
วายวายวายตายแล้วไอ้เหลืองแม่งไฟกลางเนี่ย กูทำนายปีกอะไอ้เหลืองกลาง ไอ้เหลืองกลางนะไอ้น้ำเงินโดนสะกดจิตไปเปล่า ไอ้เหลืองกลาง ไอ้เหลืองกลางไอ้เหลืองกลางกูทำนายเหลืองกลาง ไม่รู้น้ำเงินโดนสะกดจิตมันหรือไปไกลจูไม่รู้อะมันเป็นกลางอะไอ้เหลืองอะ
ฟัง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  น้ำเงินเดินกับผม ผมกำลังจะขึ้นไปแก้ ที่ปฏิกรณ์อ่ะแล้วมันเดินไล่ผมมาเลย ผมดูรู้แล้วว่ามันคือสะกดอ่ะผมเลยกดสปินวิ่งมา แล้วมันก็น่าจะเป็นแหละที่จะกดปุ่มแล้วก็มาบอกว่าผมเป็นกลางอ่ะ คือ ผมไม่ใช่ผมเปิดบทไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครซ้ำนะผมเป็นซามูไรนะ เอาสีน้ำตาลไปก่อนน่าจะเป็นสะกดจิตอะผมดูการเดินนะ
อืมผมเห็นแล้ว ดีนะไอ้มิ้นท์กับส้มอยู่ด้วยกันอ่ะ ปวดน้ำตาลไปเลย น่าจะจบแล้วล่ะ น้ำตาลสะกดใครไม่ได้
ไม่มึงโดนสะกดแล้วมึงโหวตกูแพ้นะไอ้เหลืองกับน้ำเงินมันพวกกันนะ
เอาน้ำตาลไปเอาน้ำตาลไปเอาน้ำตาลไปเกมจบละ
ถูกกับดักจ้า
เกมจบแน่ๆผมซามูไรไม่มีใครซ้ำนะ We are the champion my friend อืมอืม ไคจูอ๋อตกใจนึกว่าไคจูยังอยู่
แต่โง่ลูกตัวโง่
ขอบคุณครับ <laughs>
สิ่งที่คุณต้องทำ
เราไปกันได้สีน้ำเงิน
คือทำตามคำสั่งของฉันซะ
แกนกูรู้หมดอะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีเล่นได้ดีละ